โรงเรียนชุมชนวัดปัณณาราม ตั้งอยู่ในหมู่ที่ 5 ตำบลทุ่งปรัง อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 4 เปิดสอนตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษา ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนชุมชนวัดปัณณารามมีพื้นที่ทั้งหมด 47 ไร่ ระยะทางจากโรงเรียนถึงอำเภอสิชลประมาณ 3.9 กิโลเมตร ผู้บริหารคนปัจจุบันคือนายจักรี ถนิมการ ซึ่งย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2561 จนถึงปัจจุบัน ในปีการศึกษา 2566 มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน 158 คน มีผู้อำนวยการโรงเรียน 1 คน มีครู 10 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการจำนวน 1 คน และโรงเรียนยังมีศูนย์ดิจิทัลชุมชนโรงเรียนวัดปัณณาราม ซึ่งมีเครื่องคอมพิวเตอร์และห้องประชุมให้บริการประชาชนทั่วไป และมีเจ้าหน้าที่ดูแลศูนย์ 1 คน สีประจำโรงเรียน สีน้ำเงินขาว สีน้ำเงินหมายถึงการเรียนรู้เพื่อความเจริญงอกงาม การพัฒนา สีขาว หมายถึงความพร้อมในการรับรู้สิ่งใหม่ๆ ใฝ่รู้ใฝ่เรียน คำขวัญประจำโรงเรียน การเรียนก้าวหน้า โนรารำดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ ว่ายน้ำเป็น โนราดี อัตลักษณ์ ใฝ่รู้ใฝ่เรียน โรงเรียนชุมชนวัดปัณณาราม มุ่งหวังให้นักเรียนเป็นผู้รู้ เรียนรู้ตลอดชีวิต เป็นนักเรียนที่ใฝ่หาความรู้ที่ก่อให้เกิดประโยชน์กับตนเอง โรงเรียน ชุมชน และสังคมต่อไป สามารถพัฒนาตนเองได้ตลอดเวลา โดยอาศัยความมุ่งมั่น พยายาม และอดทนในการศึกษาหาความรู้ และสามารถใช้เทคโนโลยีเพื่อสร้างองค์ความรู้ใหม่ๆ ในการเป็นผู้รู้อย่างแท้จริง สามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมปัจจุบันอย่างปกติสุข ในด้านการบริหารจัดการ ใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม รูปแบบปันสองวิโมเดล จุดเน้นของโรงเรียน 1. นักเรียนทุกคนต้องได้เรียนหลักสูตรว่ายน้ำเพื่อชีวิต และทักษะชีวิต 2. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีผลการทดสอบ RT ไม่น้อยกว่า80%3. นักเรียนชั้นป.1 ถึงป.6 ปลอดนักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ทุกคนตามระดับชั้น 4. ผลการทดสอบ NT O-NET สูงกว่าระดับสพฐ และระดับประเทศ และสูงกว่าปีก่อน3%5. โรงเรียนต้องปลอดขยะ 100% 6. มีการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบ 7. โรงเรียนต้องมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของเขตพื้นที่ 8 โรงเรียนต้องผ่านการประเมินจากต้นสังกัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง